ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระดวงประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโย
สวัสดีครับ ผมชื่อเก้อ ตอนนี้เรียนอยู่ ป. ห้าทับสาม
ต่อไปอีกคำง่ายๆเอาหันหน้าไปทางโน้น
ผมมักมาโรงเรียน ผมมักเรียนหนังสือ บ่เชื่อผมติ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง
บทกวี
เนี่ย ขนาดภาษาไทยที่ว่ายากยากยังเอาผมบ่อยู่เลย
สามสิบห้ายี่สิบคูณห้าเป็น หนึ่ง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า
พ่อกับแม่บอกว่า ต้องเรียนหนังสือเก่งเก่งถึงสิได้เป็นหมอ แต่ผมบ่อยากเป็นหมอ ผมอยากเป็นโรนัลดินโญ่
ครับผมอ้าวไป
เลิกเรียนปุ๊บผมสิไปเฮ็ดหยังล่ะครับ นอกจากสิไปเตะบอลกับหมู่ผม ผมสินัดกับหมู่มาเตะบอลอยู่สนามโรงเรียน เล่นกีฬามันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดา แต่ก็หมู่กันล่ะครับ ผมอยากเล่นฟุตบอลให้เก่งกว่านี้